สวัสดีครับ จะมาสาธิตการลับมีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยมเมตริกครับ
เครื่องมือและอุปกรณ์ในการลับมีดก็จะมีใบงาน มีดกลึง center gauge หรือว่าเกจหางปลา แว่นตา และก็เครื่องเจียระไนตั้งพื้นนะครับ
ตอนนี้ก็ทำการตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเจียระไนนะครับ โดยเช็คบริเวณล้อหินสวิตช์ไฟ ถ้าไม่มีอะไรก็ทำการเจียระไนได้นะครับ การเจียระไนเราก็จะทำการเอียงมุมด้านข้างมีดนะครับ มุมรวม 60 เราก็จะเอียงฝั่งละ 30 นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ อย่างละเท่าๆกัน
ระหว่างการเจียด้านข้างมีดนะครับ เราจะบิดข้อมือด้านบนออกเล็กน้อยนะครับ ให้สัมผัสด้านล่างเยอะกว่านะครับ เพื่อให้เกิดมุมหลบด้านข้างมีดนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับทำเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เราก็ทำการเจียระไนไปเรื่อยๆนะครับ สลับกันด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เนื่องจากหน้าตัดของมีดเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องเอาเนื้อด้านซ้ายและด้านขวาออกตามขนาดของมุมนะครับ มีดกลึงทั่วไปก็จะเป็น3ส่วน8คูณ3ส่วน8นิ้วนะครับ แต่ถ้าจะให้เหมาะกับงานกลึงเกลียวหรือว่างานกลึงตกร่อง เราอาจจะใช้1ส่วน4คูณ1ส่วน2นิ้วก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ลดปัญหาการเสียเวลาในการทำงานนะครับ เราอาจจะใช้มีดที่มีขนาดหน้าตัดแคบๆนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำงานนะครับ
หลังจากนั้นนะครับ พอดูขนาดแล้วน่าจะใกล้เคียงเราก็ทำการตรวจสอบด้วย center gauge นะครับ หรือว่าเกจหางปลานะครับ ว่ามุมรวมแล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยใช้ได้หรือยังนะครับ เมื่อใช้ได้แล้วเราก็ทำการลับมุมคายอีกทีหนึ่งนะครับ การลับมุมคายเนี่ยเราก็ต้องดูทิศทางของการกลึงเกลียวด้วยนะครับ ถ้าเกลียวซ้ายเราก็ต้องไหลไปทางซ้าย ถ้าเกลียวขวาเราก็ต้องให้เศษไหลทางขวานะครับ ก็คือตามทิศทางของเกลียวครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากการลับมีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยมเมตริก มุมรวม 60 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยมุมต่างๆ ว่าสามารถใช้งานได้หรือยังนะครับ ถ้าใช้ได้เราก็นำไปทำการกลึงเกลียวต่อไปนะครับ ก็ขอจบการสาธิตลับมีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยมเมตริกไว้ประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ